สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา มาชมสวน โรงเพาะชำบอนสีนะครับ เป็นแนวทางที่ ช่วงที่ติดกระแสช่วงนั้นนะครับ บูมมากครับผม บอนสีมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สวยมากนะครับ แนวทางของเศรษฐ เกษตรพอเพียง รอบบ้านนะครับ ทำหลายๆอย่างควบคู่กับงานประจำได้นะครับ อันนี้บริเวณนะครับ เป็นบริเวณที่ เป็นโรงเรือนของ การทำบอนสีนะครับ นี่ครับบริเวณก็ประมาณนี้นะครับ รอบๆนะครับดูนะครับพื้นที่ครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ เสร็จรอบบ้านก็จะประมาณนี้ครับ มีพื้นที่ ปลูกทุเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกพาไปดูสวนทุเรียนก่อน เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ทุเรียน ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เผื่อใครเอาไป ทำตามหรือว่าไปลองปฏิบัติตามนะครับ คลิปนี้เราทำเพื่อให้รับชมให้ทุกท่านรับชมเพื่อ เป็นแนวทางนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ กราบขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ช่อง YouTube S Farm หนู เอส เค Farm มะพุกยักษ์ศรีสะเกษนะครับ บริเวณรอบรอบๆก็จะปลูกทุเรียนด้วยนะครับ ผลไม้รากไม้ก็เยอะนะครับ มีกล้วยมีอะไรปลูกกันนะครับ นี่อันนี้ก็เพิ่งทำในสวนทุเรียนต้น ต้นตัวนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบปีแล้วครับ สูงก็ สูงเมตรกว่าแล้วครับ เกือบสองเมตรแล้วครับ การปลูกทุเรียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระบบน้ำเราไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับ ถึงเวลาเราก็มารดข้างๆเอานะครับ นี่ครับ ทำนินดินแบบออกเนินๆอย่างนี้นะครับ ดูไว้ครับ อันนี้ช่วงทดลองนะครับ นี่ครับ นี่เป็นต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงเขาเรียกว่าพันธุ์ อะไรเนาะพันธุ์นี้จำไม่ได้ แต่แพงนะครับ โลละร้อยกว่าครับ ราคาดีครับถ้าใครปลูก เออเขาเรียกว่า มะม่วงพันธุ์สร้างตึกครับผม เป็นที่ขึ้นชื่อของ น่าจะเป็นจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ ขึ้นชื่อครับ นี่ครับเขาจะปลูกไว้ประมาณนี้นะครับ ปลูกปลูกใหม่อยู่นะครับยังไม่นานแต่โตเร็วครับ นี่ครับ ระบบน้ำก็จะวางสายแบบนี้แต่อันนี้ดึงออกก่อนนะครับ นี่ครับ ครับนี่เราจะพาเข้าไป ชมโรงเพาะชำบอนสีแล้วนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศ ใหญ่มากครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่เป็น เป็นฟาร์มของพี่ชายนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิป ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ตอนนั้นบอนสีได้ราคาดีมากครับ นี่ครับ พี่ชายก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ ชำไว้แล้วก็ปิด คุมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ที่แกทำไว้ นี่ทำไว้ พักไว้เพื่อ สู่ออกตลาดนะครับเพื่อให้ ใบมันแตกออก ด่างสวยนะครับ นี่ครับมีหลากหลาย สายพันธุ์นะครับ นะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมมาดูก็ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ หรืออาจจะเป็น อาชีพประจำหรือเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ ทำได้สามารถทำได้นะครับ นี่ครับ วันนี้จะพามาชมแบบ เราไม่ได้บรรยายอะไรมากมายนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ นะครับ ด่างสวยใบสวยนะครับ เป็นฟาร์มของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิป เอาไว้ให้แกเพื่อเป็นประโยชน์หลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ นี่ครับด่างนะครับสวย นะครับ ดูบริเวณ นี่ครับพามาดู ที่ ใครหลายๆคนไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นว่าเขาทำกันยังไง กว่าจะได้มาเป็นต้นใบสวยอย่างนี้แต่แต่ละสายพันธุ์มาจากประเทศไหนบ้าง มาจาก ทางไหนบ้างก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับ เป็นพืชพันธุ์ พืชมงคลก็มีนะครับอยู่นี่ครับ พืชมงคลเขาเรียกว่าอะไรก็ถ้าท่านผู้ชม ทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ สวยครับดูไว้เป็นเป็นแนวทาง ปลูกไว้ในกระถางอย่างนี้นะครับสามารถ เอาไปขายก็ได้ ไปขายตามตลาดนัดหรือว่าเปิดร้านขายหน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นฟาร์มแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมพามาดูแบบหลากหลายสายพันธุ์ครับวันนี้ นะครับ เขาจะชำไว้ ทำใส่กระถางไว้ ตัวนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศในใน ในโรงเพาะชำก็ชุ่มชื้นมากครับ อากาศเย็นครับ นี่ครับ สวยครับ ท่านใดที่ มองเห็นว่าใบ พืชพันธุ์ที่หายากนะครับนะครับ มีด่าง ตัวนี้ต้นนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นชื่อต้นอะไรนะครับ พี่ชายเขาไม่อยู่ผมก็เลยเดินพาชมสวนไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวจะทำไว้ประมาณนี้นะครับ โอ้เยอะมากครับ พาชมที่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อนว่าการทำบอนสีมันเป็นยังไง เขาทำกันยังไง แต่ช่วงประมาณช่วงโควิดนะ โอ้ ขายดีมากนะครับ ต้นละเป็นหมื่น เป็นพัน เป็นแสนก็เป็นล้านก็ยังมีเลยนะครับ ช่วงนั้นครับ ตามกระแสนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ เยอะมากๆนะครับ พลูด่างอะไรก็มีนะครับ ไม้มงคลอยู่นี่ก็เยอะนะครับ นี่ครับ ในโรง เพาะชำ หรือว่าเรา ชำไอ้เขาเรียกว่า อนุบาลไว้นะครับนี่เขาเรียกว่าอนุบาลไว้ อนุบาลช่วงมัน หรือว่า เป็นหัวหรือว่าเป็นอะไรก็เขาก็จะเอามาไว้อย่างนี้นะครับ ดูไว้เพื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มันอาจช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้ราคา ไม่ได้ราคาราคาไม่สูงเหมือนแต่ก่อน ก็มันก็พอได้มีรายได้ เสริมได้นะครับ อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้นะครับ ไปขายตามตลาดนัดก็ได้ ดูให้ชมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ท่านผู้ชมท่านไหน รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ เหมือนต้นนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นอะไรครับ มันเป็นพืชที่ มงคลมาเลยไม้มงคลนะครับ หลายคนก็ยังเล่นอยู่เยอะอยู่ครับ คนที่ชอบต้นไม้ก็เยอะอยู่ ราคาไม่แพงนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าพลูด่างนะครับ มันจะ ขึ้นตามเสาตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยาวๆ สวยครับ นี่ครับ เกษตรรอบบ้านเราวันนี้ก็พามาชมแบบ อาจจะเป็นต้นไม้บ้าง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อท่านใดสนใจที่ อยาก จะทำหรือว่าทำมาแล้วหรือว่าเคยทำมาแล้ว หรือว่า ยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยทำหรือสามารถเอา ไปต่อยอดได้นะครับ ครับโรงเรือนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใหญ่มากนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ผมมองดูแล้วน่าจะ โอ้ เป็นร้อยร้อยสายพันธุ์เลยครับอยู่ในนี้ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ ไม้ที่ หายากและไม่มีใครบางคนทำไม่ได้ ทำไม่ได้สายพันธุ์บางคนทำด่างไม่ด่างออกไม่สวยแต่นี่ก็ออกมาสวยมาก ออกด่างเป็นธรรมชาติของเขาตามหลากหลายสายพันธุ์ ตัวนี้ครับ ใบจะมี สองสีสีแดงครับ ออกแดงด้วยนะครับ นี่ครับ สวย ชำเสร็จก็จะตั้งไว้อย่างนี้ ให้เขาก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ ขอบคุณที่ติดตามช่องเรานะครับเราไม่ได้ลงคลิปมานาน ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทาง หลังจากห่างช่วงประมาณ สามสี่ เดือนก็ไม่ได้ทำคลิปลงเลย เรามีภารกิจที่ต้องทำ ต้องทำก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง เกษตรรอบบ้าน ช่อง เอส เค Farm นกพุกยักษ์ศรีสะเกษนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ